เมื่อพูดถึงรถถังหลัก Main Battle Tank ที่ทรงพลังที่สุดในโลกหนึ่งในชื่อที่ทุกคนต้องนึกถึงก็คือ M1 Abrams โดยเฉพาะรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงจนกลายเป็น M1A2 รถถังจากสหรัฐอเมริกานี้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังทางทหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองสนามรบและยังคงถูกพัฒนาให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่องมานานกว่า 40 ปี ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กจุดเริ่มต้นของตำนาน Abrams M1 Abrams ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ 1970 เพื่อแทนที่รถถังรุ่นเก่าอย่าง M60 Patton ที่เริ่มล้าสมัยสงครามเย็นในเวลานั้นทำให้กองทัพสหรัฐต้องการรถถังรุ่นใหม่ที่สามารถต่อกรกับกองทัพรถถังโซเวียต ซึ่งขึ้นชื่อว่ามีจำนวนมากและมีอาวุธที่ทรงพลัง ในปี 1979 กองทัพบกสหรัฐได้เลือกแบบต้นแบบจากบริษัท Chrysler Defense ต่อมาถูกซื้อกิจการโดย General Dynamics และเริ่มการผลิตรถถัง M1 Abrams อย่างเป็นทางการ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กจุดเด่นตั้งแต่รุ่นแรก M1 Abrams รุ่นแรกมีจุดเด่นสำคัญคือ การใช้เกราะคอมโพสิตแบบ Chobham Armor ซึ่งพัฒนาโดยอังกฤษและถูกนำมาปรับปรุงให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เครื่องยนต์กังหันแก๊ส GS Turbine Engine ที่ให้แรงม้าสูงถึง 1,500 แรงม้าทำให้เคลื่อนที่ได้รวดเร็วแม้จะมีน้ำหนักมากกว่า 55 ตัน ระบบควบคุมการยิงที่ล้ำสมัยในยุคนั้น สิ่งเหล่านี้ทำให้ Abrams แตกต่างจากรถถังรุ่นก่อนๆของสหรัฐและคู่แข่งจากโซเวียต ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กการอัปเกรดสู่ M1A1 ในช่วงปี 1985 1988 ได้มีการพัฒนา M1A1 Abrams ซึ่งติดตั้งปืนใหญ่ 120 มิลลิเมตร Smoothbore แบบเดียวกับที่ใช้ใน Leopard 2 ของเยอรมนี เพื่อเพิ่มอำนาจการยิงให้เหนือกว่ารถถังโซเวียตรุ่นใหม่ๆ เช่น T-72 และ T-80 M1A1 ยังเสริมเกราะป้องกันที่ดีกว่าเดิมและถูกใช้ครั้งแรกอย่างกว้างขวางในสงครามอ่าวเปอร์เซีย Gulf War 1991 ซึ่ง Abrams ได้แสดงความเหนือชั้นด้วยการทำลายรถถังอิรักหลายร้อยคัน โดยแทบไม่ได้รับความเสียหายมากนัก ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กการถือกำเนิดของ M1A2 แม้ M1A1 จะประสบความสำเร็จ แต่ความต้องการในการทำสงครามสมัยใหม่ก็สูงขึ้น จึงนำไปสู่การพัฒนา M1A2 Abrams ในช่วงต้นทศวรรษ 1990 M1A2 มีการปรับปรุงสำคัญดังนี้ ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุมการยิงการสื่อสารและการบริหารจัดการข้อมูลในสนามรบ Independent Thermal UR CAT เซากล้องอินฟราเรดแยกสำหรับผู้บังคับการรถทำให้สามารถตรวจหาเป้าหมายได้อย่างอิสระ ระบบ Battlefield Management System BMS เซาช่วยให้รถถังแต่ละคันสามารถแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำงานเป็นเครือข่ายแทนที่จะเป็นหน่วยแยกเดี่ยว เกราะเสริมพิเศษรวมถึงการติดตั้งเกราะยูเรเนียมเสริม Depleted Uranium Armor ในบางเวอร์ชัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ M1A2 ไม่ใช่เพียงรถถังที่มีพลังการยิงสูง แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลที่เชื่อมต่อกับการรบสมัยใหม่ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ Abrams อยู่รอดมาได้จนถึงปัจจุบัน คือการอัปเกรดต่อเนื่องกองทัพสหรัฐ ไม่ได้หยุดอยู่ที่ M1A2 แต่ยังพัฒนารุ่นย่อยต่อเนื่องเช่น M1A2 SEP System Enhancement Package เศร้าปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ และระบบควบคุมไฟฟ้า M1A2 SEP V2 และ V3 เสริมเกราะปรับปรุงเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้า และระบบป้องกันภัยคุกคาม IED M1A2 SEP V4 กำลังพัฒนาเศร้าจะมาพร้อมเซ็นเซอร์ใหม่ปืนใหญ่ที่มีความแม่นยำสูงขึ้นและระบบ Active Protection System APS เพื่อป้องกันการโจมตีด้วยจรวดต่อต้านรถถัง ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กสัญลักษณ์แห่งพลังทหารสหรัฐ M1A2 Abrams ไม่ใช่แค่ รถถัง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี และกำลังรบของสหรัฐอเมริกามันถูกออกแบบมาเพื่อให้กองทัพบกสหรัฐ มีความได้เปรียบเชิงคุณภาพแม้ จะต้องเผชิญกับกองทัพที่มีจำนวนมากกว่า ข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็ก1ขนาดและน้ำหนัก ความยาว รวมปืนใหญ่เส้าประมาณ 9.77 เมตร ความกว้าง 3.7 เมตร ความสูง 2.4 เมตร น้ำหนัก 62-73 ตัน ขึ้นอยู่กับรุ่นโดย SEP V3 หนักที่สุด น้ำหนักที่มากนี้เกิดจากการใช้เกราะ Chobham composite และการเสริมเกราะด้วยยูเรเนียมเจือจางทำให้มีความทนทานสูงต่อกระสุนจากเกราะ และจรวดต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ๆ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็ก 2 เครื่องยนต์และความคล่องตัว เครื่องยนต์ Honeywell AGT 1500 กังหันก๊าซ กำลัง 1,500 แรงม้า อัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนัก 24 แรงม้าต่อตัน ระบบเกียร์ Allison X 1100-3B อัตโนมัติ สมรรถนะ ความเร็วสูงสุดบนถนน 67 กม.ชั่วโมง ความเร็วเฉลี่ยนอกถนน 40 กม.ชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ ประมาณ 425 กิโลเมตร ข้อดีของกังหันก๊าซ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่การทำงานเงียบยากต่อการตรวจจับ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่การเร่งความเร็วดี เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ใช้เชื้อเพลิงได้หลายประเภท ดีเซล น้ำมันเครื่องบิน เคโรซีน ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็ก 3 อาวุธประจำการ ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กปืนใหญ่หลัก ขนาด 120 มิลลิเมตร M256 Smoothbore ออกแบบโดย Rheinmetall เยอรมนี กระสุน FS E Canister Anti-Personnel ระยะยิงมีประสิทธิภาพมากกว่า 4,000 เมตร ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กอาวุธรอง ปืนกลหนัก 50 cal M2 ปืนกล 7.62 มิลลิเมตร M240 จำนวน 2 กระบอก ติดร่วมกับปืนใหญ่และที่ตำแหน่งพลบรรจุ ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กกระสุนรุ่นใหม่ M829A4 กระสุนเจาะเกราะยูเรเนียมเจือจาง XM1147M กระสุนอเนกประสงค์แบบตั้งโปรแกรมได้ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็ก 4 ระบบป้องกัน เกราะ Chobham composite ยูเรเนียมเจือจาง เกราะเสริมระเบิด เอเรเซลติดตั้งเพิ่มเติมได้ ระบบป้องกันเชิงรุก APS Cell Trophy APS สำหรับสกัดกั้นจรวดนำวิถีและ RPG ระบบป้องกัน NBC ป้องกันนิวเคลียร์ชีวเคมีครบชุด ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็ก 5 ระบบควบคุมการยิงและเซ็นเซอร์ ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ CATV Commander S Independent Terminal UR เซาทำให้ผู้บังคับการและพลยิงสามารถทำงานพร้อมกันแบบ HUNTRKIOR กล้องถ่ายภาพความร้อนและระบบกลางคืน เครื่องวัดระยะเลเซอร์ คอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุน ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็ก 6 ลูกเรือและการออกแบบภายใน ลูกเรือ 4 นาย ผู้บังคับการ พลยิง พลบุ พลขับ การออกแบบเน้นความปลอดภัยมี blowout panels เพื่อระบายแรงระเบิดออกนอกตัวรถ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็ก 7 ระบบเครือข่ายและดิจิทัล M1A2 Abrams ไม่ได้เป็นเพียงรถถังแต่เป็นแพลตฟอร์มสงครามเครือข่าย FBCD2 BFT ระบบแสดงตำแหน่งเพื่อนร่วมรบและแผนที่ GPS แบบเรียลไทม์ การสื่อสารระหว่างยานรบเพื่อแบ่งปันข้อมูลเป้าหมาย ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็ก 8 การใช้งานโดยประเทศพันธมิตร นอกจากสหรัฐอเมริกา Abrams ยังถูกใช้งานโดยหลายประเทศเช่น ซาอุดีอาระเบีย คูเวต กาตาร์ อียิปต์ ผลิตในประเทศรุ่น M1A1 โปแลนด์ สั่งซื้อ SEP v3 รุ่นล่าสุด ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็ก1 การปฏิบัติการครั้งแรก M1 Abrams ได้รับการทดสอบจริงครั้งใหญ่ในสงครามอ่าวปี 1991 Operation Desert Storm ถึงแม้ในขณะนั้นจะมีรุ่น M1A1 ใช้งานมากกว่าแต่ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ชื่อเสียงของตระกูล Abrams กลายเป็นตำนาน การต่อสู้กับรถถังT-72 ของอิรักแสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้น Abrams สามารถทำลายรถถังและยานเกราะศัตรูกว่า 3,000 คันในขณะที่การสูญเสียของฝ่ายสหรัฐมีน้อยมาก ความแม่นยำของปืนใหญ่ 120 มิลลิเมตร และเกราะที่แข็งแกร่งทำให้ Abrams ได้รับความเชื่อมั่นในทันทีว่าเป็นสุดยอดรถถังของโลกตะวันตก ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็ก 2 สงครามอิรัก 3 2011 ในสงครามอิรัก M1A2 Abrams ได้รับบทบาทสำคัญในการรุกคืบสู่กรุงแบกแดด การรบในเมือง Abrams ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจาก RPG และ IED แต่ระบบเกราะและการป้องกันภายในช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของลูกเรืออย่างมาก กองทัพสหรัฐได้ติดตั้ง Tank Urban Survival Kit TUSK ซึ่งประกอบด้วยเกราะเสริมป้องกัน RPG และกล้องตรวจจับกลางคืนที่พัฒนาขึ้นเพื่อการรบในเขตเมือง ข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็ก 3 การใช้งานโดยประเทศพันธมิตร ซาอุดีอาระเบีย ใช้ Abrams รุ่น M1A2S ในสงครามเยนแม้จะต้องเจอกับสภาพภูมิประเทศ และการโจมตีแบบกองโจรแต่ Abrams ก็ยังพิสูจน์ถึงความทนทานได้ดี คูเวตและกาตาร์ใช้ Abrams เป็นกำลังหลักของกองทัพ โปแลนด์เพิ่งสั่งซื้อรุ่นล่าสุด M1A2 SEP v3 เพื่อเสริมแนวป้องกันเนโตต่อภัยคุกคามจากรัสเซีย ข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็ก 4 จุดแข็งในสนามรบ พลังการยิง ปืนใหญ่ 120 มิลลิเมตร พร้อมกระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่ทำให้สามารถสู้กับรถถังรุ่นใดก็ได้ ความอยู่รอดของลูกเรือ ระบบ Blowout Panels และการออกแบบห้องเก็บกระสุนช่วยปกป้องชีวิตลูกเรือ ระบบดิจิทัล ความสามารถในการสื่อสารและแบ่งปันข้อมูลทำให้ Abrams เป็นมากกว่ารถถังธรรมดา ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็ก 5 ข้อจำกัด น้ำหนักมาก เกิน 70 ตันทำให้เคลื่อนย้ายข้ามสะพานหรือเส้นทางบางแห่งได้ยาก สิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เครื่องยนต์กังหันก๊าซใช้เชื้อเพลิงสูงมาก การรบในเมือง แม้จะมีการปรับปรุงแต่ยังคงเสี่ยงต่อการโจมตีด้วย RPG และระเบิดแสวงเครื่อง ข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็ก 6 การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง SEP v2 อัปเกรดระบบไฟฟ้าและเกราะ SEP v3 เพิ่มระบบป้องกันเชิงรุก Trophy APS และกระสุนอัจฉริยะ SEP v4 อนาคตเศร้าจะพัฒนาไปอีกขั้นด้วยระบบเซ็นเซอร์และ AI การอัปเกรดเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า Abrams เป็นแพลตฟอร์มที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และพร้อมปรับตัวต่อทุกภัยคุกคาม ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็ก 7 มุมมองระดับโลกและภูมิภาค สหรัฐอเมริกา Abrams ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพบกและกองทัพนาวิกโยธิน พันธมิตรเนโตใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งการป้องกันร่วมกัน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากประเทศในภูมิภาคเช่นไทยเคยจัดหามาใช้งานจะถือว่าเป็นกำลังรบที่ทันสมัยที่สุด มือที่เขียนหนังสือบทสรุป M1A2 Abrams ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังแต่คือสัญลักษณ์แห่งพลังทางทหารของสหรัฐอเมริกา จากสงครามอ่าวจนถึงการรบในอิรักและการป้องกันในยุโรปมันได้พิสูจน์แล้วว่าคือหนึ่งในรถถังที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในประวัติศาสตร์ ยิงธนูเข้ากลางเป้าคำถามถึงผู้ชม คุณคิดว่าอะไรคือจุดแข็งที่สุดของ M1A2 Abrams เกราะพลังการยิงหรือเทคโนโลยีดิจิตอล แสดงความคิดเห็นด้านล่างและอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จรวด